พวกเรา ทุกคน ที่สนใจ ศึกษา ธรรมะ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสรู้ดีแล้ว พวกเรา ยึดเอาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง อันประเสริฐของพวกเรา พระพุทธองค์นั้น สอนให้เรา มีศีล สมาธิ ปัญญา คำว่าศีลนั้น หมายความว่า เราพยายาม รักษากายวาจาใจ ให้บริสุทธิ์ ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ประพฤติ ร่วงกิเลสอย่างหยาบ ที่ จะพึงกระทำด้วยกายวาจาหรือใจ ถ้าเรามีการสำรวมดีแล้ว อันนี้แหละเรียกว่าศีล เมื่อเราสำรวมกายวาจาของเรา โดยใจนั้นบริสุทธิ์ เรามีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว หรือเราเพ่งอะไรอยู่หรือกำหนดอะไรอยู่ ให้เรารู้อยู่ในอารมณ์เดียว ไม่ให้เราไปเกาะเกี่ยวกับเครื่องเศร้าหมอง คือนิวรธรรมทั้งห้า เพราะว่านิวรธรรมทั้งห้านั้น เป็นตัวเป็นเครื่องสกัดความเจริญ ของสมาธิ สมาธิคือการเพ่งใจไว้ในอารมณ์เดียว หรือให้เข้าใจง่ายๆว่าถ้าเรากำหนดพุทโธ เราก็มีสติรู้อยู่กับพุทโธตลอดเวลา ความ ทำทิฏฐิ คือความเห็นให้ถูกต้องนั้น ที่พระพุทธองค์ ตรัสว่าปัญญา ปัญญา คือการที่ พวกเรานั้น เห็นของจริง เห็นว่า ทุกอย่างในโลกนี้ ต้องตกอยู่ ภายใต้กฎแห่งพระไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่มีอะไร หรือไม่มีใคร จะหนีพ้น ได้สักคนเดียว ถ้าเรามีปัญญา รู้ตามสิ่งเหล่านี้ เราก็จะเห็นความเป็นจริง เมื่อพวกเรา ที่จะประพฤติปฏิบัติ ขอให้เรา จงประพฤติปฏิบัติตามในศีล สมาธิปัญญา เพื่อให้เกิดบรรลุ ถึงความบริสุทธิ์ คือมรรคผลนิพพาน ก็ขอให้พวกเรา จงใช้กำลังใจ ให้เต็มที่เพื่อจะสร้างบุญบารมีให้เกิดขึ้นในใจของพวกเราทุกคน